ลุงยุน อัน บ้านห้วยหีบเนี่ยมาจากไส
มาแต่เมืองว่าอ่างคำมาแล้ว
คนคนหมู่บ้านนี่นะ
ครับ
ประมาณจักร้อยปี
<laughs> ร้อยป่าอยู่แล้วมาเนาะจาก
สองร้อยสองร้อย
อ๋อ
สี่
เส้นแล้วนี่
เออ
เมาเอาเดี๋ยวนั้นไปเนาะ
เดี๋ยวมันก็
แล้วอพยพมาอยู่นี้
ครับ
แล้วเป็นหยังจังฮ้องว่าบ้านห้วยหีบ
มัน แต่เก่ามันก็ขึ้นพื้นมันบอกขึ้นไปหากิน
อืม
ก็เห็นว่างหีบอยู่แต่เพื่ออะไรแต่ผู้ไว้กบละ
หีบเล็กคือหีบไม้หรือจังเลย
หีบไม้นะแต่เก่าเถอะ
อืม
มันมีนะหีบเหล็ก
หีบอันนั้นยังเก็บไว้อยู่บ่
โยมันไม่เห็นของทิพย์เลย
โอ
ของเจ้าที่มันก็ไม่เห็น
้ เขานิมิตให้เห็นอืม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 โอ้ว้าวได้แล้วบัดนี้
ครับ
ตามตาม ตามที่เขาลง ลงประวัติไว้นี่ ไทยห้วยหีบนี่ มาอพยพมาจากเมืองวังคำมาตั้งอยู่หรือบ้านป้องชื่อบ้านป้องก็ได้
บ้านป้อง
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 ป้องคือป้องใหญ่นะ
โอ้
ป้องอยู่ฝั่งพุ้นบ้านทางโพโพ
ก็มีจักเลยเนาะรุ่นนั้นมันก็รุ่นเก่าอ่ะจัก
โพโพทางกันน้ำ ตามเขาลงเด้อประวัติไว้
ครับ
เออประวัติประวัติ
ประวัติแล้วก็มันเป็นโรคฝีดาษฝีอะไรต่างๆเขาย้ายย้ายอพยพมาข้ามห้วยลงขึ้นมา
อืม
ข้ามห้วยอีอีจำนึงไปหาหาอยู่หากิน ตาม เอ่อตามห้วยละเขาตึกแห่คว้างแห่ได้ คว้าคว้างแห่ไปเห็น ไปกลุ่มกลุ่ม กลุ่มมาคล้ายๆสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันคือหีบคือเผือแต่น้ำยกขึ้นมาไม่ได้
อืม
ตามตามตามที่เขาเขียนไว้
อืม
ยกขึ้นมาไม่ได้ก็ ผ้าเดียว
เพื่อมีเห็นจะคนเนาะ
มาเบาะไทยบ้านเพิ่มไปซอยเดียวไปซอยเดียวมาเบิ่งมันเพิ่นมาเห็นแบบนี้เห็นแล้ว
โอ
อันต้รธานหายไปนะครับ
ครับอืม
มันจะอะไรจักเป็นเป็นไม้เป็นหินเป็นพื้นน้ำยักษ์
แต่อยู่ใต้น้ำอยู่
ครับอยู่ในน้ำ
อันโห้ยอันนั้นน่ะอยู่ไกลบ่จากหมู่บ้าน
กาห้วยหีบกระลำห้วยหีบเข้ากันแบบพี่แล้วไปอยู่เดิม
อยู่อ้างวันเดียวนี้น้ำท่วมแล้ว
อ้างอ้างห้วยทรายนี่บ่ครับ
เอาอี
โอ้พระนั้น
ตามเส้นนั้นละจะเริ่มมาเลยแน่ครับแต่ว่ามันละบางคนก็ว่าอยู่แถวน้องเต้า
อ๋อครับ อืม
นั่นน่ะ
บ้านห้างเนาะน้องเต่า
อืม อืมอันนี้
บ้านห้างเขาได้
คือที่มาของของชื่อหมู่บ้านเนาะอ่าแล้วพอคือมีพญานาคหีบค่ำไปยังบัดนี้
ตัวตัวนั้นเอสสัญลักษณ์
เกิดใหม่เนาะ
แต่ว่ารุ่นนี้เนาะรุ่นรุ่นที่เขา เฮ็ดเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวนี่ก็
โอ้
สัญลักษณ์มาจากบ้านตางอยตางอยเซอร์
อ๋อ
สัญลักษณ์ก็คือ
บ้านนอนเฮ็ดสัญญาบ้านนอนเซอร์
อืม
บ้านห้วยหีบเฮ็ดที่พญานาคอยู่ด้านห้วยก็มีหีบพญานาครักษาหีบ
พพญานาคก็ บ่ มีมีอหลีบ่หรือมีมีเรื่องเล่าเรื่องเล่ามา
แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้เขาก็มาปรุงแต่งเสร็จมามียักษ์
อ๋อครับครับ
พญานาคไม่ได้มีมีแต่หีบไปแล้วครับ
ครับ
มีหรือ
เออ เออเป็นได้เลย
มันถือเบ็ดผมนะ
เออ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  แนวเรื่องเว้าสู่ฟังดู
โย
เอา
ผมไปเจอเบ็ดเนาะเมื่อนั้นน้ำมากเนี่ยน้ำกำลังไหล ฝนตกก็มีแห้งไปเลยเนาะช่วงกลางเว้นนะไปซื้อ ไปซื้อเป๊ะไว้ได้ ลำเตยนะลำเตยมันจมน้ำอยู่ เสียบเจอเลย เอาบงดินเจอ
อืม
มีแนวที่กระเดิน ซื้อพยายามรอบแรกชื่อปลาดุก นวลนวลปลาดุกใหญ่
ครับ
โอ้ได้การว่ะ เอาขี้กระเดินมีแนวขี้กระเดินเอาบงดินเจออี
อืม
เป๊ะไว้คือเก่าละ
เป็นได้เริ่มบาดนี่
ลบลงไปพ้นยามชุดแล้วลบขึ้นมา หลังสุดท้ายพอดี
ครับ
ยามอยู่แล้วหน้าและหน้าผมแล้วห้วยเลยลัดนี่
ครับ
ห้วยหีบนี่ละ
ครับ เป็นได้เลย
พอดึงลงไปผู้ โอ้ได้การป่ะ
มันดึงเบ็ดเฮาลงนะ
ครับดึงลงไป คันกล้องน้ำแนบลงไปพุ่นละ โอ้ได้การดุกใหญ่แล้ว
อ๋อ เออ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 
ทอดดึงขึ้นมาก็ แบบนี้นี่
แม่นเหรอ
คือพับโจะนี่นะมันก็เบ็ดเกาะเก็ดมันนี่
ตูมันเป็นเหรอ
สีเขียว แต่เก็ดมันน่ะยื้อได้ สำเล็บโปมือเฮาพี่ได้สำเล็บนี่
ใหญ่ในประมาณศอก
บ่แม่นเกาะเวลามันมันคดนะมันเกาะมันเกาะกระตูมันบ่แม่น
ทุกมันทุกมันทุก
โอ้โอ้โอ้
เกาะหู
มันทุก
อะโตใหญ่ซ้ำเหรอ
ซ้ำโอ้ซ้ำละมะนี่แล้ว
ว่าง่ายๆว่าบีแข้ง
มีแข้งหมดแล้ว
ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบเซน
ครับ
เออประมาณนี้เนาะ
อ๋อตัวผีเลย
ยาวเฮาเหรออันนี้ยาวเฮาเหรอ
มันอยู่ลิบน้ำ
โอ้โอ้โอ้
มันโผล่น้ำขึ้นมาแบบนี้นะมันอยู่เกาะเกาะเครื่องขึ้นมา
เอาเอาเอาท่อ ลำตัวขึ้นมา
โอ้โอ้ดึงดึงกระโตขึ้นมาหน่อยนึง
ดึง เออยืดขึ้นมา เบิ่งโอ้ เลยเนาะมันคือไปลึกได้นี่วะเขียว มองกลาง
กลาง
เจ็ด เจ็ดมันนี่เนาะนี่พื้นท้องขึ้นมานี่มอง คางมันนี่
อืม
มันเลยเป็นจุดดำๆซ้ำเม็ดข้าวสารนี่เบิ่งคักป่านนั้นละ
อืม
เป็นจุดดำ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 ไป
เห็นลายนะ
ทางเครื่องนี่เจ็ดบักไงเลยนะ
หาบ่เห็นโหเห็นหาง
โอ้ห่างมันมีจมน้ำอยู่
กะว่าสิยาวเท่าเลยลุงโลด
โอ้ผมว่าอยู่มันก็นั้นแล้วมันตัวยืดมันนะมันก็สามว่าผลไม้เนาะ
เกือบ เกือบอันบีแข้งพี่เลยเนาะ
โอ้ผลละ
สองสามว่าได้ละไป
ครับ
แล้วเฮ็ดได้ได้บัดนี้
ดึงขึ้นมาอีก ดึงดึงคันเบ็ดเฮานี่ดึง มันก็เกาะอีก ดึงโยกขึ้นมาบัดนี้ เบ็ดหลุดพอดีหลุดจากเก็ดมันนะ
เนี่ยจะเก็บ
เบ็ดหลุดปุ๊บแล้วก็โยกว่า จมไปเลยล่ะ ผมก็
น้ำแตะยาว
ซักคันเบ็ดเจ๊ก็
แล่นเลย
กำลังหันเล่นเลย
แสดงว่าลุงโลดนี่เห็นแล้วกับตาดิ
กับตา
บ่ให้ขี้โต๊ะบ่ให้ไผบ้าขี้โต๊ะเลย
ครับ ครับ
เออ
ค่ำมามานี่ฝนนำมาก็น้ำลาดมัด
อื
จงตีบมานี่
ม
น้ำมาหนัก
บ่ได้เป็นหยังบ่ลุงโลดอันหลังจากนั้นแล้วบ่เจ็บเปียบบ่ไข้บ่โซ่บ่
บ่ได้เป็นหยัง มีนี่เป็นเบิด
โอ้เพิ่น
มา ยำไปตึกป่าตึกเพื่อหากินแล้วผมมีลงไหนผมลงผู้เดียวผมมีลงผมขึ้นเห็นนั่นแหละ
เห็นนั่นนั่นแหละ
เห็นนะเห็นหน้าไอ้นี่ล่ะ
เห็นขึ้นภูใครแหน่
ขึ้นผู้เดี๋ยวใครอยู่มียะ
แต่ก็ให้ลงน้ำนี่
ลงน้ำนี่เป้ายามมันมาเกี่ยวขาดึงไว้จีแล้วเลยว่ะ
คำเห็นแล้ว
ครับ
เขียนรูปออกมาได้บ่
เบิ่งเอาดวัดนะแบบเดียวกับดวัดนั่นล่ะ
สีเขียวเป็นบ่
สีเขียว
มีท้องสีส้มสีขาวบ่
มาเบิ่งปลาสี่เหลี่ยมหมด
ท้องมัน มันก็ธรรมดาเขียวอ่อนเขียวมีแต่เขียวแห้งแต่ข้างหลังในเขียวครับ
แสดงว่า แสดงลุงโลดนี่เชื่อว่าพญานาคมีจริง
แต่ว่าค้างนี่ค้างลำตูนี่มันเป็นจุด ดำซ้ำเม็ดข้าวสารไปความยาวมันก็ดี
เห็นว่างูเขียวเพอคือตัวใหญ่แท้
บ่แม่น งูเขียวตัวเลือดไปลิบน้ำอยู่ป่านนั้นเนาะ
ตัวบักใหญ่
เป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดดำๆไปแล้ว
เห็นหลังเห็นหยังเนาะ
เลาะ เห็นเห็นขึ้นมาหมดเลยล่ะขึ้นมาขึ้นมาแบบ
โผล่ขึ้นมาแล้ว เหนือน้ำแล้ว
ครับมันทบอย่างนี้นะ
โอ้ครับ
เบ็ดก็ดึงขึ้นมามันก็โยดขึ้นมาแล้วมันเจ็บละมั้งเบ็ด
อื ม บ่ได้มีเสียงฮ้องเสียงหยังบ่
เออมันเบ็ดจะปักมัน
อ๋อตัว
เตยนี่ประมาณว่าเตยนั่นก็คือโยดขึ้นมานำได้เดี๋ยวนี้
ตั้งแต่เกิดมาค่ะหาก็เห็นผู้เดียวแล้วเอาเบ็ดคิดพญานาคได้ ผมสิตั้งฉายาโลดจานโลดผู้พิชิตพญานาคบ่
เสียบคันเบ็ด
เฮ้ยบาดนี้
กับหลังหันเลยแล้ว
แล่นเข้า
เล่นเลย
ใส่เกมา
โอ้มีไหวนี่วะ
ครับ
เข็นเข็นพออีบัดนี้สิเฮ็ดได้เลยเอาเข็นใส่บัดนี้
อย่าขึ้นไปกระดับมือนะ
เจ้ามีความเว้าความถามเนาะ
เศร้าสิเดาะบ่ เออ
ก่อนนี้ยังมีจักความเว้าความถาม